สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายแววมาร่วมยินดี กับอ่าหลานชายด้วยจ้าน้องชายลูก ลูกอ้ายอ้ายยายน้อม ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านจ้าเสื้อสีชมพูเพิ่นกำลังสู่ขวัญมาร่วมกินเลี้ยงผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ตะเวทตะเฟรมแขกบ่ทันมาดอกพี่น้องนี่ก็จะเป็นป้ายผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้ทางอำเภอคงจะให้ปลัดอาวุโสมานายอำเภอบ่อยู่มาเปิดป้าย
ครับหลังจากท่านนายอำเภอจุมนะครับ ลูกค้าเปิดม่านแล้วนะครับเนาะ ก็จะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอจุมหนุนนะครับขึ้น เวทีเพื่อเพื่อกล่าวคำโฮวาทนะครับแก่
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ทุ่งลำพองทุกท่านนะคะก็วันนี้มา แสดงความยินดีกับปหลวงบ้านของเรานะคะ ทุกคนได้ เลือกปหลวงบ้านมานะเจ้าก็ฝากปหลวงบ้านนะเจ้าอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องประชาชนเขานะเจ้า มีปัญหาหรือมีอย่างแจ้งปหลวงได้เลยนะเจ้าเขาคุยกันได้นะเจ้าปหลวงสมัยนี้เป็นปหลวงยุคใหม่ไว้เทคโนโลยีนะคะคือมีอะไรนะเจ้าแจ้งปหลวงได้นะเจ้าแล้วก็บ่ต้องกลัวนะคะปหลวงพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแล ซึ่งเป็นหน้าที่ของปหลวงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขคือกับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็ต้องขอยินดีกับพวกเราตัวเองนะเจ้าที่ได้ปหลวงใหม่ก็ฝากช่วยกันทำงาน ก็ ในหลายๆส่วนนะเจ้างานปัจจุบันนี้เป็นงานที่มีความหลากหลายนะเจ้าเขาต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจรวมถึงความรักความสามัคคีในชุมชนเป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่าให้เกิดความแตกแยกนะเจ้าสิ่งสำคัญที่จะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แห่งเรื่องก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติดในชุมชนนะเจ้าช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยนะคะปัจจุบันนี้มันเกิดสถานการณ์ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าก็เหมือนกันนะคะตีเริ่ม ขยายไปถึงเด็กนะคะปัจจุบันนี้ปสองเด็กเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าห่วงนะคะแล้วก็เป็นภารกิจหลักที่ปหลวงจะต้องลงมาทำงานในพื้นที่ที่มากขึ้นนะคะก็ฝากพวกเรานะคะเป็นหูเป็นตาเป็นเครือข่ายในการช่วยเหลือให้ชุมชนของเรานะคะอยู่ดีมีสุขนะเจ้าแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับปหลวงนะเจ้ายินดีกับแม่หลวงตัวนะเจ้างานทุกอย่างมันเป็นงานที่เหนื่อยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่าอย่าท้อนะเจ้านึกถึงวันนี้ที่พี่น้องประชาชน
สารนะครับคือถึงห้องที่ท้องถิ่นนะครับผลักดันงบประมาณนะครับเพื่อที่จะมาช่วยช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านนะครับบ่ล่ากันนะครับอย่างน้อยนะครับที่ผมมายืนอยู่จุดนี้นะครับพ่อแม่เรียกผมมานะครับผมก็คือ ลูกหลานของพ่อแม่นะครับก็ยินดีห้ามใจนะครับตั้งแต่นี้ไปหน้ากับฝาก ตั้งปหลวงนะครับช่วยดูแลพี่น้องนะครับบ้านมือหนึ่งเนาะ บ้านมือหนึ่งห้วยไข่เฮานะครับเพื่ออยู่ดีกินดีบำบัดทุกข์บำรุงสุขอันใดที่มีปัญหากับปรึกษาปอกำนันปอลาท่านนายกปรึกษาผมได้ยินดีนะครับชำนาญคนนี้กับบละมูพี่น้องเขานะครับก็ขอเป็นหนึ่งฟันเฟียงที่เขาจะคอยขับเคลื่อนให้พี่น้องบ้านห้วยไข่เขาพัฒนาต่อไปนะครับขอบคุณครับ
บรรยากาศ กินลาบดิบ เก็บตกนะคะ เก็บตก